ครับก็ขอกราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ผู้ติดตามทั้งที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการ เพาะถั่วงอกนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เอาแบบ เห็นเห็นเนี่ยแหละครับ ก็คือว่า เครื่องที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ เครื่องเทสน้ำนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้ นะครับเทสน้ำเมื่อเทสน้ำเสร็จเรียบร้อย น้ำเกิดค่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ก็จะมีซูเปอร์วัน นะครับซูเปอร์วันตรงนี้จะเป็นที่เป็นตัวปรับน้ำ นะครับ ปรับค่าน้ำ ค่า พี เอช นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ค่าน้ำมันเป็นกรดเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ อย่าง สองพัน ลิตร ใส่เข้าไปประมาณ เช้าเย็น นะครับ ครั้งละหกออน แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ถั่วก็จะหายเน่า นะครับ ตรงนี้ก็คือแป้งนะครับ อันนี้เป็นแป้งฆ่าเชื้อรา แป้งฆ่าเชื้อราของตองเจ็ดนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า มันจะมีไอตัวที่กำจัดฟังกัสนะครับ เป็นกำจัดเชื้อราต่างๆนี้ได้หลายชนิด เนื่องจากว่าเชื้อราที่ ติดมากับถั่วเนี่ย บางทีถั่วไปอยู่ใกล้กับ ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังบ้าง ไปอยู่กับ ไร่ข้าวโพดบ้างนะครับ เชื้อราที่ปลิวมาติดอยู่ใกล้ๆกันก็มีหลายชนิดนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ไม่ถูกถั่วก็จะเน่าเป็นก้อนเกิดเชื้อรานะครับ เกิดความเสียหายล้างยาก ตรงนี้ก็จะเป็น ซุปเปอร์ตองเจ็ดสีส้มนะครับ ตัวนี้ใช้ ในการ แช่เมล็ดแล้วก็ลดเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจาก เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรา ลงไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลดวันที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเข้าสู่ สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เก้าสิบหก ชั่วโมง แรก ใช้ตัวนี้นะครับ เมื่อ หลังจากนั้นครบ เก้าสิบหก ชั่วโมง ก่อน เก้าสิบหก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เพื่อการเสริมนะครับ ตรงเจ็ดสีเหลืองตัวนี้เป็นการเสริมให้ ถั่ว หัวหลุดง่ายหัวดำหลุดง่ายล้างง่ายน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักคือตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแป้ง ในการแช่เมล็ดถั่ว เราก็ใช้คู่กับตัวนี้นะครับกับตองเจ็ดสีส้ม ใช้อย่างไรสมมุติว่า เราผสมถั่วเราเราแช่ถั่วนะครับหลังจากล้างถั่วเรียบร้อยตรงนี้เอาผสมลงไปในในเมล็ดถั่วเลยนะครับ ในน้ำเลยนะครับประมาณ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพูน นะครับแล้วก็ ใช้ซูเปอร์ตองเจ็ดสีส้มตัวนี้นะครับถ้าอยากให้รากสั้นมากก็ใช้สองต่อหนึ่งก็หมายถึงว่าถ้าน้ำ ถ้าเราถ้าเราใส่ไปห้า ห้ากิโล เราก็ใส่ไปอันนี้ไปสักสิบซีซี นะครับผสมกันกับแป้งตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาโฆษณาตองเจ็ดนะครับของเขาดีครับ ของเขาดีเราก็ต้องบอกว่าดี ผมเคยโฆษณาหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นตองเก้าไม่ว่าจะเป็น แปดห้าศูนย์สามแล้วก็ฮอร์โมนตัวอื่นผม ผมลองใช้หมดนะครับลองใช้มาทุกยี่ห้อลองใช้มาทุกชนิดแม้กระทั่งเมล็ดถั่วนะครับก็มีลูกศิษย์หลายคนถามมาว่าเมล็ดถั่วณเวลานี้ยี่ห้อไหนดีที่สุดผมขอตอบว่ายี่ห้อมาลายนะครับ ผมไม่ได้มี ไม่ได้มีไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่ได้โฆษณาให้บริษัทของบริษัทมาลายนะครับเพราะว่าตัวผมไปซื้อผมก็ยังไปเกาะหน้าต่างขอซื้อเขา นะครับอย่าง เหมือนกับไปขอเขานะครับเขาก็ไม่ได้ต้อนรับผมดีนักหนาราคาก็แพงแต่ของเขาดีผมก็ต้องบอกว่าของเขาดี นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นก็ใช้มาหมดนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อครับทุกยี่ห้อ เมล็ดถั่วที่ทำถั่วงอกผมใช้มาหมดนะครับแต่ณเวลานี้ผมขอเชียร์ม้าลายแต่ถ้าวันไหนถ้าม้าลายมันมันไม่ดี ผมใช้ยี่ห้ออื่นดีผมก็จะบอกยี่ห้ออื่นดีนะครับอ่าเป็นที่รู้กันตามนี้นะครับ พูดกันตรงไปตรงมาเราจะได้ไม่ต้องขาดทุนแล้วก็ไม่ได้เสียเวลา นะครับ ที่ผมพูดมานี้ก็หาซื้อ ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับทั่วๆไปนะครับก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้ใช้เทสน้ำ ปรับค่าน้ำ ตรงนี้นะครับเป็นการแช่เมล็ด อันนี้ก็แช่เมล็ดคู่กันกับแป้งนะครับสองตัวนี้ หลังจากนั้นก็เป็นสีเหลืองตัวนี้นะครับในการลด สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นะครับวันสุดท้ายก่อนทำการเก็บ นะครับตอนก่อนทำการล้าง ก็ใช้ตัวนี้ตบท้ายแล้วก็สามารถ เก็บได้เลยนะครับ ส่วนกรรมวิธีการล้างผมก็ได้สาธิตไปหลายครั้งนะครับ ก็ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำ ให้เพื่อนสมาชิกทุกๆคนนะครับ ที่เพิ่งจะเริ่มหัดทำแล้วก็มืออาชีพทุกๆท่าน ผมอาจารย์วูดดี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หายจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากโควิดนะครับ ขอให้ทุกครอบครัวจงมีแต่ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ
ครับ